อยู่หลัง ธนพงษ์พันธ์ธนพงษ์พันธ์จะลองขออีกสักทีนะนะ วันพระไม่ได้มีหนเดียวมันต้องมีทางให้ไปไม่ไหว โอ้หมดกัน รู้ไตกันหมดแล้วครับตอนนี้ เอาแล้วครับตอนนี้เปิดเกมต่อครับธนพงษ์พันธ์ขออะไรนะตรงนี้ไม่ไหวครับตรงนี้ โค้งนี้โค้งยูเทิร์นครับปิดได้ได้เปรียบ โอ้โหไปไหนไปกันครับตรงนี้ธนพงษ์พันธ์ธนพงษ์พันธ์ปิดลายในเกาะลายในไว้พยายามจะขึ้นไม่ได้ตรงนี้เจอสามแปดแปดครับวีรวิทย์วงแสงอนันต์ยังรักษาตำแหน่งที่หนึ่งเอาไว้ได้อย่างเหนียวแน่น รุ่นต่อไปครับ หนึ่งสองห้าจูเนียร์โอเพและยามาฮ่าคาริเตรียมพร้อมเลยนะครับ มีจุดด้านหลังครับหมายเลขสามสี่แปดของปักนาลี แต่ตัวปักนาลีไม่แน่ใจว่าเติมกับใครอยู่ในน้ำมือ หนึ่งเจ็ดเจ็ดครับประภา Rittee Intravudh แซงหมายเลขหนึ่งหกแปดของจักริดวีระเดชะขึ้นมาได้แล้ว มาดูกลุ่มผู้นำกันต่อครับอันดับหนึ่งหน้าอันดับสองตอนนี้เริ่มเอาอีกแล้วครับคู่นี้ครับสามแปดแปดกับสามเก้าเก้า แปดแปดอยู่หน้าเก้าเก้าอยู่หลัง แปดแปดไลน์ under ออกไปสามเก้าเก้าจะเสียบในแล้วปิดเข้ามา โอ้ไม่ทันครับ ศิลภพตอนนี้บอกทำอะไรก็ทำกันไปข้างหน้าตามสบาย อย่าพลาดมาแล้วกัน วีรวิทย์ครับ ธนพงษ์พันธ์ ธนพงษ์พันธ์สมจะคว่ำในแล้ววีรวิทย์จะปิดใส่หน้าเหมือนเดิม รอบสุดท้ายครับ จับตาดูรอบสุดท้ายในฮีที่สองนี่ใครจะเข้าวินระหว่างสามแปดแปดวีรวิทย์กับสามเก้าเก้าธนพงษ์พันธ์เหลืออีกไม่กี่โค้งแล้วธนพงษ์พันธ์ตอนนี้คิดมาคำนวณมาแล้วจะไปทางไหนดี ต่อซ้ายมา ขวามาแล้วโค้งซ้ายยูเทิร์นจุดที่ธนพงษ์พันธ์จะชอบแซงนะครับเดี๋ยวดูครับอืมสองเอาตีคู่มาได้ไหมไม่ได้ จุดที่หนึ่งผ่านไป ครั้งที่สองครับจุดตรงนี้นะครับจุด จุดที่วีรวิทย์จะชอบ under ออกประจำธนพงษ์พันธ์เข้ามาติดท้ายแล้วรอเวลารอเวลาเธอ under แล้วเสียบครับได้ไหมไม่ไหว เหลืออีกเหลี่ยมหนึ่งเหลืออีกเหลี่ยมหนึ่งเหลี่ยมนี้แหละครับ วีรวิทย์จะตกในเอาหรือเปล่าในเอาอีกได้ไหมได้ไหมธนพงษ์พันธ์เหมือนรู้ก็ปิดประตูใส่หน้า หมด หมดแล้วหมดกันโค้งสุดท้ายครับโค้งสุดท้ายขออีกสักเที่ยวนึงนะลองดูได้ไหมไม่สำเร็จเรียบร้อยครับแชมป์ในยีที่สองครับ สามแปดแปดครับธีรวิทย์แสนอันดับที่สองธนพงษ์พันธ์สุธรรมโนอันดับที่สามที่สี่ครับพบแสงเจริญ อันดับนี้เป็นทางการนี้หนึ่งถึงสามครับส่วนอันดับนี้เป็นทางการเดี๋ยวจะรอประกาศจากทางคณะกรรมการจัดการแข่งขันครับ โอ้ด้านหลังนี่หนึ่งเจ็ดเจ็ดครับ ประภาริศตอนนี้ ประภาริศละตอนนี้ ไม่ดีครับเนี่ยเหลือใช้ได้ เอาอยู่ครับข้างหลังนี่มาเป็นคู่แล้วเรียบร้อยครับรับธงตามหมากรุกไปเรียบร้อยแล้วรุ่นต่อไปครับหนึ่งสองห้า Junior Open และ
International Circuit.